นอนเถอะ ข้าจะไม่รบกวนเจ้า
ไอ้สองคนนี้ โอ้กันที่เป็นร้อยไร่นะมันก็เนาะ
เพื่อน ไอ้บุคคลนี้เนี่ย ดูจากท่าทางแล้วละไม้คล้ายคนรู้จัก ชายเยี่ยงเรา ต้องกำยำล่ำสัน ดูท่าทางอ่อนแอนนะ
เสียงเหมือนเคยเข้าออกรูหูเรามาก่อน
ไปเปิดผ้าดูซิว่ามันเป็นใครกันแน่
สงสัยมานานแล้วบุคคลนี้เป็นใครทำไมต้องกลั่นแกล้งเขา
เฮ้ย เอ๊ะ ไม่ต้องนวดหัวก็ได้
ฟ้ามา
เฮ้ย
ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
เป็นพระอุมาครับ
ฟ้ามา
เธอ เธอจริงๆด้วยโห
ฟ้าอุมาตกใจวิ่งหนีอารยันก็วิ่งตามไป หมดเวลาการแสดงสำหรับคืนนี้นะครับขอได้รับความขอบคุณจากบรรดาท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะฮะพรุ่งนี้เราจะจัดเรื่องพิเศษพิเศษมอบสู่สายตาผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนดบ๊ายบายบ๊ายบายจากใจของรายการลาลา หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
คืนพรุ่งนี้นะครับเรายังทำการแสดงอีกหนึ่งคืนที่นี่นะครับมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมงานการแสดงของดิเทพด้วยนะครับขอให้ท่านผู้ชมเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ลาลาลา ลาลาลากูขอลา ลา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 แบบกูขอ ลา
สำหรับคืนนี้นะครับทีมงาน
ทูล
กราบทูลเรื่องอะไร
กษัตริย์ คงมาได้นำฟ้าอุมาให้เป็นคู่แต่งงานกับไอ้แม่ทัพอารยันแล้วพะยะ
ตะวันสัตว์ กีทากองทัพตัดหัวอะไรยันและฟาสุเม
นี่นะครับ ไอ้นกสองหัว ทำให้บ้านเมือง
สุนัขที่พระองค์เลี้ยงไว้ตัวเมียในห้องตัวเดียวอ่ะตอนนี้ท้องแล้วนะ
เออเออ เฮ้ย
คอยังคอยัง
มันท้องได้ยังไง
เอ้า ท้องสิ
มันไม่มีหมาตัวผู้มันท้อได้ไงวะ
เอาหน้าท้องแล้ว
เลวมากมึงนี่ไม่เว้นเลย
ทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะบัดเวลานี้ผาธมินยกทัพมาติดหงสาแล้วพระเจ้าค่ะ
ท้าวธมินยกทัพมา แสดงว่าเขาต้องรู้เรื่องที่พวกเรา ยกฟ้าออกมาคู่มั่นเขาให้แต่งงานกับอารยันพระเจ้าค่ะ
มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะเข้ามารุกรานแต่เราก็ต้องโต้ตอบ
รู้ได้ไงวะ
เรามีฝีมือเพียงพอจะไปสู้เขาได้หรือเปล่าลูก
เราจะทำเช่นไรดีถ้าอย่างนั้น ผมมองไม่เห็นใครแล้วพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันคิดว่าต้องมีคนเดียวที่จะปราบผาธมินได้นั่นก็คืออารยันเท่านั้นพระเจ้าค่ะ
ว่าฉันอาสาไปรับศึกครั้งนี้เอง เพราะศึกเกิดขึ้น ข้าพเจ้าคือต้นเหตุให้คำมั่นว่าจะนำชัยชนะกลับหงสาวดีพระเจ้าค่ะ
ขอให้เจ้ารับชัยชนะกลับมาเพื่อความปลอดภัยของเวหาร
เชิญเสด็จเข้าพักพระเจ้าค่ะ
และราษฎรลูกเอ้ย
มา เจอแน่ไอ้พวกศัตรู